สวัสดีค่ะ ชื่อนายพิรวัฒน์ถึงแสง
ดิฉันนางสาวนภัสวรรณมากมูล
วันนี้พวกเราจะมาทำเทียนหอมสมุนไพรหรือเทียนหอมอโรมาค่ะ
สำหรับอุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่หาได้จากห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะคือบีกเกอร์ขนาด 250 ml ค่ะ แล้วก็ขนาด 100 ml นะคะ อย่างที่2คือแท่งแก้วคนสารค่ะ อย่างที่3คือชุดตะเกียงค่ะ ส่วนภาชนะในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้ไผ่ที่หาได้จากท้องถิ่นของเรานั่นเองค่ะ มาใช้เป็นภาชนะสำหรับใส่เทียนหอมของเราในวันนี้ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็ใส่ไขถั่วเหลืองนะคะ ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็จะเป็นการจุดไฟค่ะ ส่วนคนที่ใช้เตาแก๊สนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องไฟนะคะ ควรใช้ไฟอ่อน
คนไปเรื่อยๆนะคะแล้วรอให้ละลายให้หมดนะคะ
ขั้นตอนที่3นะคะ เมื่อไขถั่วเหลืองละลายหมดแล้วนะคะ ก็ใส่ผิวมะกรูดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนสังเกตได้ว่าน้ำมันมะกรูดได้ออกมาพอสมควรนะคะ แล้วเราก็ดับตะเกียงได้เลยค่ะ ตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมภาชนะที่ไว้ใส่นะคะ โดยการนำนี่ค่ะ ไส้เทียนนะคะ วางลงไปตรงกลาง แล้วก็ เทส่วนที่เป็นเทียนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำให้ ไส้เทียนนะคะ อยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ใช้เวลาสักพักในการรอให้เทียนแห้งค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้เป็นเทียนหอมกลิ่นสมุนไพรธรรมชาติของเรานั่นเองค่ะ